เอ ไอ ทุกวันนี้เนี่ยโตเร็วแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แล้วเคยคิดไหมว่าเบื้องหลังมันต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาลขนาดไหน แล้ว NVIDIA เขาจะรับมือกับความต้องการที่มันพุ่งพรวดพรวดแบบนี้ได้ยังไง คือล่าสุดเนี่ยเจนเซนวองเขาเพิ่งประกาศเรื่องใหญ่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าแผนของเขาคืออะไร โอเค เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจากดูว่าปัญหาความต้องการมันใหญ่แค่ไหน แล้วไปเจอกับอุปสรรคอะไรทำไมถึงไปต่อไม่ได้ จากนั้นมาดูทางออกที่เรียกว่าสุดยอดนวัตกรรมเลยก็ว่าได้ แล้วดูว่าเขาทำได้ยังไง และสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้มันจะเปลี่ยนโลก เอ ไอ ไปเลย เอาละครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนวงการ เอ ไอ ทั้งหมดตอนนี้เลยนะ มีอย่างเดียวเลยครับ คือการเติบโตแบบ โอ้โห เรียกว่าระเบิดเถิดเทิงเลยก็ว่าได้ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโมเดล เอ ไอ เนี่ยมันซับซ้อนขึ้น สิบ เท่าในทุกๆ ปีเลยนะครับ ย้ำว่าทุกปีไม่ใช่ทุก สอง ปีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลยว่า แล้วเทคโนโลยีมันจะตามทันได้ยังไง คือมันเป็นแรงกดดันที่มหาศาลมากๆสำหรับวงการเทคโนโลยีตอนนี้เลยครับ แล้วนี่แหละครับ คือจุดที่เราชนกำแพงเข้าอย่างจังเลย ก็คือกฎของมัวร์ที่เราเคยได้ยินกันว่า พลังคอมพิวเตอร์จะแรงขึ้น สอง เท่าทุก สอง ปี ตอนนี้มันกำลังจะถึงทางตันแล้วครับ นั่นมาถึงทางตันในเวลาที่เราต้องการพลังประมวลผลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซะด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ช่องว่างมันใหญ่ขนาดไหน คือด้านหนึ่งความต้องการพลังของ เอ ไอ พุ่งขึ้น สิบ เท่าทุกปี แต่อีกด้านหนึ่งพื้นฐานทางกายภาพเลยนะ อย่างทรานซิสเตอร์ที่เรายัดเข้าไปในชิปได้เนี่ย มันเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่า คือตัวเลขมันต่างกันขนาดเนี้ยยังไงก็ไม่มีทางตามทันค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับว่าการทำแค่ชิปเดี่ยวๆ ให้มันดีขึ้นเนี่ย มันไม่พอแล้ว ไม่พอที่จะแก้ปัญหานี้ได้อีกต่อไปแล้วครับ มันถึงเวลาที่ต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด และนี่ก็คือคำตอบของ NVIDIA ครับ เป็นกลยุทธ์ที่เขาเอามาใช้จัดการกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงนี้เลย คือปรัชญา Extreme Co-Design เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การสร้างชิปตัวใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการปฏิวัติ คือการรื้อสร้างระบบประมวลผลทั้งหมด ตั้งแต่รากฐานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชิป ซอฟต์แวร์ เน็ตเวิร์ก หรือแม้แต่ระบบระบายความร้อน คือทำทุกอย่างไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วไอ้คำว่า Extreme Co-Design เนี่ย ในโลกความจริงหน้าตามันเป็นยังไง โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ผ่านฮาร์ดแวร์ชุดใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไป ย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดชิปตัวใดตัวหนึ่งนะ แต่มันคือการยกเครื่องใหม่หมดเลย พร้อมๆกัน ตั้งแต่ ซี พี ยู ตัวใหม่ Vera จี พี ยู ตัวใหม่ Rubin ระบบ Network ใหม่ ดี พี ยู ใหม่ Switch ใหม่ ไปจนถึงตัวเคส Chassis ที่ใส่มันก็ออกแบบใหม่หมดเลยค่ะ คือทุกอย่างถูกคิดมาให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ปรัชญานี้เลย ตารางนี้คือโชว์ให้เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ ว่าหลักการของ co-design มันเจ๋งยังไง ดูสิครับ เขาเพิ่มจำนวนทรานซิสเตอร์ไปแค่ หนึ่งจุดหก เท่า แต่ประสิทธิภาพกลับพุ่งไปถึง ห้า เท่า เนี่ยแหละครับคือการทำงานที่ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่การอัดทุกอย่างให้ใหญ่ขึ้นอย่างเดียว อันนี้มีช็อตฮาๆนิดนึงนะครับ ตอนที่เจนเซนเขาต้องยกฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ที่มันหนักอึ้งขึ้นมาโชว์ แล้วก็พูดติดตลกว่า คุณต้องเป็น ซี อี โอ ที่ฟิตมากๆนะ ถึงจะทำงานนี้ได้ ก็เป็นมุมที่ให้เห็นว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำนี้ ก็มีความเข้มข้นแบบจับต้องได้อยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยนะครับของการปฏิวัติทั้งระบบเนี่ยอย่างการประกอบตัวชาสซีใหม่ คือวิธีเดิมเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็น สอง ชั่วโมงเลยนะ ถ้าโชคดี แต่วิธีใหม่เหลือแค่ ห้า นาที แค่นั้นเลยครับ ต่างกันเยอะมาก แล้วถ้าอยากจะเห็นภาพความเร็วของระบบเน็ตเวิร์กใหม่นี่นะ ที่เรียกว่าเหลือเชื่อเลย ลองนึกตามนะครับ Switch NVLink ตัวใหม่เนี่ยมันส่งข้อมูลได้เทียบเท่ากับ traffic อินเทอร์เน็ตทั้งโลก คูณ สอง ครับ สอง เท่าของทั้งโลกเลยนะ มันเป็นความเร็วในระดับที่แบบจินตนาการตามแทบไม่ถูกเลยครับ ปัญหาใหญ่สุดๆ อย่างหนึ่งของโรงงาน เอ ไอ เลยก็คือ การใช้พลังงานครับ โดยเฉพาะพลังงานในการระบายความร้อน แต่ด้วยนวัตกรรมนี้ เขาสามารถระบายความร้อนให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทั้งระบบได้ ด้วยน้ำอุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็คือน้ำอุ่นๆ นี่แหละครับ นั่นหมายความว่าไม่ต้องมีเครื่องทำน้ำเย็นขนาดยักษ์ที่กินไฟมหาศาลอีกต่อไปแล้ว นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะ ในเรื่องการประหยัดพลังงาน เอาละครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ว่าพอเอาเทคโนโลยีทั้งหมดนี้มารวมกันแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงมันจะออกมาเป็นยังไง มันทำอะไรได้บ้าง กราฟนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับ จะเห็นเลยว่าปริมาณงานที่ทำได้มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดแบบทวีคูณเลยนะ จากรุ่นสู่รุ่น เนี่ยแหละครับคือผลลัพธ์ที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดของกลยุทธ์ co-design และตัวเลขนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้นทุนในการสร้าง เอ ไอ token หรือหน่วยข้อมูลพื้นฐานของ เอ ไอ เนี่ย บนแพลตฟอร์ม Rubin ใหม่ มันลดลงเหลือแค่ หนึ่ง ใน สิบ ของของเดิม แค่ หนึ่ง ส่วน สิบ นะครับ นั่นหมายความว่า เอ ไอ ที่มันทรงพลังมากๆ ซับซ้อนมากๆ กำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นแบบมหาศาลเลย ฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากให้เข้าใจตรงกันก็คือ NVIDIA ไม่ได้เป็นแค่บริษัททำชิปอีกต่อไปแล้วครับ แต่เขาเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นบริษัทที่สร้างโรงงาน เอ ไอ ทั้งระบบ คือเป็นคนสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดให้กับอนาคตของปัญญาประดิษฐ์เลย และสุดท้ายก็มาถึงคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า พอเรามีพลังประมวลผลที่มันก้าวกระโดดไปเร็วขนาดนี้ ปัญหาใหญ่ ๆ เรื่องต่อไปที่ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเราแก้คืออะไรกันแน่ นี่คือภาพของอนาคตที่เทคโนโลยีชุดนี้ได้ปลดล็อกเอาไว้ให้เราแล้วครับ